สองปัญหายอดฮิตที่คนทำออนไลน์มือใหม่ต้องเจอค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาสู่โลกออนไลน์ค่ะ คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะจะจะมาบอกปัญหาที่พบบ่อยๆค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาในออนไลน์ แล้วจะมาดูกันค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ ปัญหาแรกเลยที่พบมากที่สุดก็คือ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณไม่มีความชัดเจนในสิ่งที่คุณทำค่ะ บางครั้งอย่างเช่น คุณเปิดช่อง TikTok มาค่ะ คุณโพสต์สารพัดจะโพสต์เลยค่ะ วันนี้คุณโพสต์ทำอาหาร อีกวันคุณออกกำลังกาย อีกวันคุณไปช้อปปิ้ง อีกวันหนึ่งคุณไปเที่ยว อีกวันหนึ่ง <laughs> คุณมาสอนทำอาหารอะ ไม่มีความชัดเจนอะไรเลยในสิ่งที่คุณทำค่ะ มันก็จะทำให้เราโตช้าค่ะ มันทำให้นอกจากว่าตัวเราไม่ชัดเจนแล้ว คนดูก็ไม่ชัดเจนในตัวเรา ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ไม่รู้ว่าเราทำอะไร และแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ เขาก็ไม่ชัดเจนกับเราเหมือนกันค่ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะนำส่งคลิปเราไปให้กับใครดู เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก่อนเลย ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำคลิปโพสต์คลิปใดๆค่ะ นั่นคือคุยกับตัวเองให้จบก่อนว่า คุณกำลังจะมาทำอะไร คุณกำลังจะเป็นใคร คุณกำลังจะมาสื่อสารอะไรให้คนรู้จักคุณค่ะ เพราะวันนี้การที่คุณเข้ามาอยู่ในออนไลน์เนี่ย มีคุณมีช่องเป็นของตัวคุณเองค่ะ มันเหมือนการที่คุณมีช่องรายการทีวีรายการหนึ่งเป็นของคุณ ถ้ารายการนี้มันจับฉ่ายมากเกินไป คนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาวันนี้เขาจะได้ดูอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เรานึกว่าเรากำลังเป็นเจ้าของรายการทีวีค่ะ ถ้ารายการนี้เป็นรายการอาหาร มันก็จะมีแต่อาหาร ถ้าช่องนี้เป็นรายการเกี่ยวกับข่าวก็จะมีแต่ข่าว ถ้าช่องนี้เป็นเกี่ยวกับออกกำลังกายก็ต้องมีแต่ออกกำลังกายค่ะ เพราะฉะนั้นไปคุยกับตัวเองมาให้จบให้ชัดเจนค่ะ และลุยค่ะ และถ้าถามว่าปัญหาต่อมา ถ้าถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าทำไปแล้วเราไม่ชอบล่ะ เกิดเราคิดว่าเออฉันจะอยากจะทำอาหาร แต่พอทำไปแล้วมันไม่ใช่ เออ มันไม่ได้ มันติดนู่นติดนี่ หรือว่าคนดูไม่ได้ชอบดู ก็เปลี่ยนค่ะ มันง่ายแบบนี้ ออนไลน์มันง่ายแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ลองทำมาแล้วระยะหนึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ คุณก็แค่เปลี่ยนมัน แค่นั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆ ถ้าผิด ถ้าไม่ใช่ ก็แค่เปลี่ยน ทีนี้ปัญหาต่อมานั่นก็คือปัญหาที่ว่า เวลาที่คุณมาทำช่องแล้ว คุณเริ่มต้นทำคลิปแล้ว ปัญหาก็คือ คุณไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร คุณคิดคอนเทนต์ไม่ออก คุณ ตัน คุณตันค่ะ ตันอิชิตันค่ะ คุณไม่รู้จะไปทางไหน บางคนค่ะทำมาสักระยะหนึ่งอ่ะแรกๆพอจะมีคอนเทนต์อยู่ค่ะ พอทำไปทำมาค่ะ เริ่มไปไม่ถูกไปไม่เป็น ไม่รู้จะไปตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เป็นหน้าที่เนาะที่เราจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ เพราะจริงๆแล้วรายละเอียดในเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะมากเลย เราอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะมาก ถ้าหากเราอยากจะเป็นคนที่คิดคอนเทนต์เก่งๆ เป๊ะๆปังๆ หรือสามารถคิดคอนเทนต์ได้แบบไม่รู้จบ เพราะฉะนั้น ในการเข้าสู่ออนไลน์ค่ะ เราอาจไม่ได้เริ่มต้นมาจากการรู้ทุกอย่าง แต่เรามีหน้าที่เติมเต็มค่ะ ส่วนไหนขาด ส่วนไหนยังไม่เป็น ตรงไหนยังไม่เก่ง ไปเติมค่ะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติม ไปฝึกฝนเพิ่มเติมค่ะ มันก็จะทำให้เราค่ะ กลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้นในออนไลน์ และก็จะนำคุณไปสู่การเป็นคนที่สำเร็จในออนไลน์ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็จะเอาไปลงมือทำนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกจอยหน่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ